สวัสดีครับพี่น้องครับ ต้นกล้าอีสานออนทัวร์ครับมื้อนี้ก็บรรยากาศตอนเที่ยงๆครับ มาล้างทำความสะอาดบ่อกบ ผักกะแยงกำลังงามพี่น้อง ผักกะแยงนาครับมาปลูกไว้ในบ่อครับ ปกตินี่กบเพิ่นจะเล่นจนมุ่นเบิด <laughs> พามาล้างบ่อกบครับมื้อนี้ ฝั่งนี้จะเป็นบ่อดินนะครับ ให้เขาอยู่แบบ เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำผมก็เลยเฮ็ดทางนี้จะเป็นบ่อผ้ายางครับ กำลังล้างทำความสะอาด ในช่วงเวลาว่างครับช่วงโควิดนี่บ่ได้ไปไสก็อยู่นี่แหละครับพี่น้อง <laughs> อยู่นำบ้านนะครับ สร้างแหล่งอาหารรอบบ้าน ฝนบ่ตกครับ ก็เลยแห้งแล้งแน่ครับช่วงนี้ ล้างทำความสะอาดบ่อแล้วก็เติมน้ำบ่อดินให้เขานะครับ สร้างบ่อให้เสมือนธรรมชาติให้มากที่สุดนะครับ เขาก็จะมักแบบนี้แหละ อันนี้เป็นกบพ่อแม่พันธุ์ที่จะเก็บไว้ปีหน้าครับ แต่ว่าก็จะคัดขายอยู่เป็นบางส่วนเพราะว่ามีตัวน้อยตัวใหญ่ครับพี่น้อง ที่ผมถ่ายให้เบิ่งชุดก่อนๆนะครับ ไปย้อนดูคลิปเก่าๆได้นะครับ ฝนบ่ตกครับช่วงนี้ ผักกะแยงครับ ผักกะแยงนาเลยครับ ต้นเขาโอ้ต้นนี้เกิดเองเนี่ยครับพี่น้อง เปรียบเสมือนแบบว่าเลี้ยงกบในนาเลยครับ ฝั่งนี้จะเป็นบ่อผ้ายาง เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งบ่อผ้ายางครับ เป็นบ่อที่ใส่มาปีหนึ่งแล้ว แต่ว่าอายุการใช้งานก็ยังถือว่าใช้ได้ดีครับ มักขนาดเลย <laughs> เขาก็จะมักน้ำสะอาดครับ กบนี่ถ้าว่าสะอาดแล้วโรคภัยจะบ่ค่อยมีนะครับ โรคจะบ่ค่อยมีที่เท่าที่เลี้ยงมานะครับ น้ำสะอาดก็คือจบเลยครับ ต้องวางแผนก่อนนะครับ เวลาจะเฮ็ดบ่อ ต้องให้เจ้าของสำบายครับสำหรับคนขี้คร้านคือผมนี่เฮ็ด <laughs> นี่ครับ จะเป็นของอครับพี่น้องนี่ ใส่เป็นของอไว้ ตัวนี้ก็จะเป็น อันนี้มาปิดอีกเทื่อนึงใช่แล้วครับเนี่ยปิดนี่ เวลาครับปิดก็จะเฮ็ดแบบนี้ ปิดไว้เลย เรียบร้อยนะครับนี่ เวลาเปลี่ยนก็คือ ตัวนี้คือตะกี้ว่าเฮ็ดเป็นระดับน้ำไว้ครับ เวลาฝนตก เฮ็ดไว้แบบนี้ก็จะเอาผ้าดางผ้าแยงนี่ครับผ้าแยงเขียวเนี่ยแบบอ้อมดางกบนี่เอามาปิดหม่องนี้ไว้ แต่ว่าตอนนี้ก็ เฮ็ดจั่งซี้ไปก่อนครับบ่แม่นหน้าฝน ปึ๊บ นี่ครับ การทำบ่อแบบง่ายๆเป็นบ่อผ้ายางครับ แล้วก็ใส่ขอต่อหม่องนี้ไว้ครับ เป็นของอนะครับ ซื้อมาจะประมาณ30 บาทนี่นะครับจำบ่ได้ตอนนั้น พื้นก็ต้องตั้งระดับกันนะครับถึงจะถ่ายน้ำลงไปทั้งผลได้ เปลี่ยนน้ำก็ปล่อยน้ำลงไปเลยครับ ตอนนี้กำลังล้างบ่อครับ แล้วก็เปิดน้ำออกไปเลย ขออนุญาตล้างบ่อกันครับตอนนี้ ฝนบ่ตกครับ แห้งแล้งขนาด เป็นการรีวิวบ่อกบนะครับ <laughs> บ่อผ้ายางพี่น้องทางนี้ เป็นผ้ายางดำครับ อายุการใช้งานถือว่าทนนะครับนี่ ใช้มาปีกว่าแล้วครับ ยังบ่เป็นหยังเลย บ่มีรั่วนะครับ เพราะว่าไอ้ใต้ผ้ายางนี่ผมจะเอากระสอบครับ กระสอบข้าวเฮานี่นะครับ ปาดแล้วก็เอารองพื้นนะครับ ก็จะบ่เกิดปัญหาเรื่องของพวกหญ้าพวกหยังซี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นบ่อดินครับ ที่เป็นบ่อดินให้เขาอยู่ ก็จะเติมน้ำตลอดครับ เวลาให้อาหารก็หว่านลงไปตามนี้เลยครับ ทั้งบ่อ ฝั่งบ่อผ้ายางแล้วก็ฝั่งบ่อดิน นี่เขาจะมักครับ ตอนนี้ผมมากวนก็เลยหนีไปละ ปกติเขาจะมักอยู่โซนนี้นะ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมยามว่าง เวลาอยู่บ้านก็ถือเป็นอีกความสุขนะครับ สำหรับผู้ใดที่มักเลี้ยงกบ เดี๋ยวเติมน้ำให้เขาครับ หลายคนถามว่าใส่น้ำอิหยัง ก็คือจะเป็นน้ำแบบน้ำประปาหมู่บ้านนะครับ เพราะว่าแถวบ้านนอกเพิ่นจะบ่ค่อยมีคลอรีนคือในตัวเมืองเพิ่นนะครับ เรียบร้อยก็ปิดไว้เลยครับ ง่ายๆ เรียบร้อยครับ ท่อนี่ใส่ยาวแน่ เพราะว่าเคยมีงูนะครับ นี่ ด้านข้างจะเป็นป่าครับ เคยมีงูเข้ามาได้ ปีนเข้ามาตามท่อ ผมก็เลยเฮ็ดยาวๆไว้ครับ <laughs> ตามภาษาคนขี้คร้านเลี้ยงกบพี่น้อง นี่ครับ บ่อก็จะประมาณนี้นะครับ ภายในบ่อก็จะหาพวกกะละมังคุถังนี่แหละครับ ให้เพิ่นได้ซนได้อยู่ เรียบร้อยครับ สำหรับการล้างบ่อ